และโต๊ะที่1นะครับวันนี้ครับหมายเลข27ครับทีมสีเขียวครับคุณเชนครับกับหมายเลข92ครับคุณโชคครับผม
โอ้ยอันนี้ก็คนหน้าเดิมๆนะฮะ
คนกันเองทั้งนั้นเลยครับผม
อย่างคุณเชนเนี่ยจริงๆเล่นอยู่ Nut Card นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับผม ครับ แล้วคุณโชคเนี่ยก็เล่นอยู่ที่การ์ดเกมแมเนีย
อ๋ออันนี้ก็คือทีมงานเรียกได้ว่าคนกันเอง
ใช่ ใช่คนกันเองทั้งนั้นแหละครับยังไงวันนี้ผมก็เชียร์เบอร์92ครับคุณ
นะครับผม
พี่โชคของเราหรืออาจารย์โชคของเรานะฮะหรือว่าโชคเซนเซของเรา
แต่ต้องบอก แต่ต้องบอกนะคุณเชนเนี่ยเป็นหนึ่งรองแชมป์นะฮะเมื่อก่อนแกนบูด้วยแล้วก็อย่างที่บอกนะเรียกได้ว่าตัวเต็งเลยนะฮะผมบอกเลย
เฮ้ย ต้องบอกว่าเขามีตำแหน่ง top 4 Thailand ปี
ใช่ฮะ
2019
แล้วต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยจริงๆเขาอาจจะมีเวลาว่างไม่เยอะแต่วันนี้ให้เกียรติมาในงานแล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นแชมป์ได้เลยนะต้องขออภัยด้วย
ครับ โอ้ แต่ถ้าตามสคริปต์ผมก็ต้องพูดว่าแต่มันก็เป็นอดีตนะฮะ เพราะเรามี top 4 ปัจจุบันแล้ว
ครับผมแต่คุณก็ต้องลองดูว่าสีของคุณเนี่ยจริงๆแล้วอดีตเนี่ยมันลืมกันยาก
ผมมั่นใจได้ว่าคุณโชคเขาจะไหวอยู่แล้วนะฮะ
ครับผมยังไงอันนี้เรียกได้ว่า แชมป์ชนแชมป์นะประมาณนึง
เชียร์สีเหลืองกดสีเหลืองนะครับพิมพ์สีเหลืองมาได้เลยนะครับแต่ถ้าเชียร์สีเขียวนะครับกด backspace ลบออกไปนะครับผม <laughs> ไม่ต้องกด enter ส่งมานะครับพิมพ์แค่สีเหลือง enter พอนะฮะ
พิมพ์ไว้ก่อนนะฮะ คุณณรงค์ฤทธิ์นะฮะสีเขียวไว้ก่อนนะฮะสีเขียวไว้ละกัน
อ๋อช่วงนี้ปลดล็อกแล้วด้วย
ปลดล็อกแล้วนะฮะแหมกันลงยอยักษ์ยงลงยาหญิงด้วยนะชัดไปนะคุณณรงค์ฤทธิ์
<laughs> ที่บ้าน มีอยู่3ต้น
ครับผม
ใบแฉกสวยเลย
โอ้โหตายตำลึงแหละ
มะละกอ
อ๋อครับผมครับ
เอาละครับแล้วสัญญา ที่ตำแหน่งของคุณคีออส ยังไม่มีโปเกมอนบน bench เกิน 5ไม่เกิน3แล้วกันก็คือไม่ต้องโดนทิ้งแต่ถ้ามีเกิน3ต้องเลือกทิ้ง
ยังไม่เกิน 5 ครับ ก็เลยเรียกว่าเป็น
ครับ
support ตัวใหม่ที่ boost เร็วมาก
ใช่ครับผมแล้วครับแล้วคุณโชคเลือกจะใช้อู้ครับ
อูฮะอู robot แล้วก็เลือกทิ้งเป็นลูกอม
แคนดี้ครับผม สำเร็จไหมฮะ
สำเร็จฮะออกหัว
สำเร็จครับ หยิบอะไรก็ได้ครับหยิบอะไรก็ได้เลยครับ
ตอนนี้
จะหยิบทองหยิบสร้อยหยิบอะไรก็หยิบได้เลยฮะ
ใช่ฮะแต่ถ้าหยิบแบบนี้แจ้งตำรวจด้วยนะฮะไม่รู้หยิบของใครมา
<laughs> จะหยิบอะไรก็หยิบได้เลยครับ
เขาอาจจะเลือกหยิบบัตร VIP หรือเปล่านะฮะ
ไม่แน่นะครับ
เพราะว่าอ้าวเป๊อันนี้เพราะนี่เทิร์น 2 นะฮะใช้งานได้
จริงๆด้วย โอ้เป๊ะเป๊ะจริง ไม่ธรรมดาครับและแน่นอนครับแล้วคุณว่าแต่คุณเชียร์เหลืองทำไมวะ
นะครับ อ้าวแล้วผมชวนคุย
<laughs> อ๋อ
ผมว่าใช่แล้วนะ
คุณดูออกน้องหน้า
อันนี้ผมก็ต่อให้ก่อนเพราะว่าผมมั่นใจว่าคุณกีออนเนี่ยจริงๆจากการตั้งแบบนี้เนี่ยกลับมาได้อยู่แล้ว
จะกลับมาได้อย่างแน่นอน ผมว่าถ้าตามหลักกลับมาได้แหละแต่ถ้าด้วยสถานการณ์อย่างเงี้ยคุณเคียวอาจจะกดดันอาจจะกลับมาไม่ทันก็ได้
ใช่ แต่ต้องบอกว่าคุณโชคตั้งแบบนี้เนี่ยจริงๆยิ่งเบนเยอะๆเนี่ยมันก็ยิ่งหวานหมู
ต้องลองดูว่าพาวเกียร์เนี่ยโดนปิดความสามารถหรือเปล่า
นะสำหรับคุณโชค ครับผมเดี๋ยวต้องลองดูนะแต่ตั้งมาแบบนี้แล้วเนี่ยคุณโชคเลือกที่จะตั้งสนามเป็นสนามการเบนนะฮะตอนนี้เป็น4ใบ นะครับ
สามารถวางโปเกมอนได้สูงสุดแค่4ตัวเท่านั้น
4ใบแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะเลือกตั้งแบบนี้คุณโชคทำถูกหรือเปล่าลุงเพราะว่าตั้งแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้สภาวะการจั่วของเจโนเซกเนี่ยลดน้อยลงด้วย
คือต้องบอกว่าการที่คุณโชควางอย่างเงี้ยจะทำให้ damage ลดลงไปอย่างแน่นอนเลยคือลบ40มันจะหายไปลบ40แน่นอน
นะฮะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าผู้ฟังได้ยินเสียงเราอยู่หรือเปล่านะฮะเสียงหายไปหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ถ้ากลับมาแล้วพิมพ์หน่อยนะฮะพิมพ์หน่อย
มาแต่ภาพนะฮะเสียงหาย พิมพ์ 1111รัวไว้เลยนะฮะ
พิมพ์กันหน่อยนะฮะ
โอ้เล่นมุกไว้เยอะเลยนะฮะ
เหงาเลยนะตอนนี้กลับมาเป็นทางฝั่ง
<laughs> พิมพ์ 11111รัวๆไว้เลยนะครับว่าเสียงสัญญาณกลับมาแล้วนะฮะ
ครับผมกลับมาเป็นทางฝั่งคุณ คีออสนะฮะ
ขอบคุณคุณจูใครไงจะใครล่ะด้วยนะครับ ถ้าเสียงมาพิมพ์1111รัวๆเลยนะครับ
พิมพ์บอกเรานิดนึงนะฮะมาหรือยังนะฮะเสียง
แข่งนี้โดน บายรอบแรกใครวะ แกงพี่พัดมาไม่ทัน
อ๋อจับบายเลยเหรอ แอร์บาย เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วฮะโอ้ขอบคุณมาก11กลับมาแล้วนะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ๋อ
ผมบอกแล้วว่าไม่มีอะไรหยุดเราได้นะฮะนอกจากกรมไฟฟ้านครหลวงเท่านั้นแหละ
ครับผม คุณมาตัดไฟอย่างนี้เราก็ยังมาอยู่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ
แหมผมก็บอกหลายครั้งแล้วบอกแมวอย่าเดินแมวอย่าเดิน
เรายังโผล่มาอยู่ นะครับโอเคงั้นขอรายงานอีกครั้งครับฝั่งซ้ายมือของจอเป็นคุณคีออสนะครับฝั่งทีมสีเขียวครับ
นะแล้วก็ฝั่งขวามือนะฮะเป็นคุณโชคนะหรือคุณโชชุนะฮะจาก
ครับผม
สีเหลืองนะครับ
คุณเชนฝั่งคีออสมาด้วย deck เพาเกียร์
นะครับส่วนคุณโชคนี่มาด้วยเด็กมิว
ครับผมแล้วสถานการณ์ตอนนี้คุณโชคลง stadium พังทลายที่จะทำให้โปเกมอน bench สามารถวางได้สูงสุดถึงแค่4ตัวเท่านั้น
ครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝั่งคุณโชคเนี่ย น็อกเมลเลต้าไปแล้วก็เก็บได้1 prize นะครับ
เรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ฮะน็อกไปแล้ว1น็อกไปแล้ว 1แต่ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย
โอ้ คือต้องบอกว่าคุณโชคต่อให้
ต้องแต่ว่าดูดีๆเนี่ยจริงๆคุณคีออนหรือคุณเชนเนี่ยเขาต่อให้เยอะนะเพราะว่าผมไม่ลง bench เลยเห็นปะ
โอ้ไม่ธรรมดา
ไม่มีลง bench เลยต่อให้เลยนะฮะ
ตอนนี้คุณโชคกำลังคิดอยู่
กดเป็นเปียโนเลยนะเปลี่ยนแล้วนะ
เอาละครับป่าช้าครับถ้าโปเกมอนที่ ติดพลังงานไม่ใช่ธาตุจิต จะเจ็บ 20
อ๋อดีนะฮะถ้าป่าเร็วนี่วิ่งไม่ทันเลยนะเด้อ
เอาละครับแล้วเกโนเซครับความสามารถครับเกโนเซสามารถจั่วเพิ่มได้จำนวนโปเกมอนฟิวชั่นที่อยู่ในสนามของฝั่งเรานะครับจนมือครบเท่านั้น
โอเคแสดงว่าถ้ามี4จั่ว4
ครับผม ไม่ใช่ครับถ้ามี4จะจั่วเพิ่มไม่ได้
เต็ม
จั่วจนครบ
จั่วจนครบ4
ใช่ถ้าครบแล้วห้ามเลิกนะฮะ
ใช่ฮะรักกันนานๆนะหนึ่ง
โอ้เก่ามากมุกนี้
ครับผม
ครบไหมพี่ ครบแล้วห้ามเลิกนะฮะโอ
ครับผ้ม
อันนี้ครับคุณเชนนะครับตอนนี้คุณเชนนะครับน่าจะหาตัววางนับ damage นะครับและด้านหลังบรรยากาศคุณเชนนะครับก็คือผู้แข่งขันอีก118ท่าน
โอ้เรียกได้ว่าเยอะมากอย่างที่เราบอกเนี่ยคุณจะเห็นเป็นชั้นเนาะชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3อย่างที่บอกเลย
ใช่เป็น step นะครับผมครับผม
ใหญ่มาก นะเฮ้ยมีแชทมาฮะคุณโอโซนสวัสดีครับคุณโอโซน
สวัสดีครับคุณโอโซเนะนะฮะผม
อ๋อโอโซเนะเขาอ่านว่าโอโซเนะขออภัยด้วย
เป็นคนญี่ปุ่น ถ้าเป็นคนฝรั่งเศสอ่านว่าไงฮะ
โอโซเนะนะ นะฮะส่งมาไวก็สำเนียงไม่ได้ก็เอาไปก่อนครับลุงยังไงก็ต้องรับกันไว้นะ
และแน่นอนครับรางวัลพิเศษนอกจากผู้เล่นแล้วนะครับวันนี้ยังมีรางวัลพิเศษนะครับเป็น Energy UR ครับสายฟ้าครับ
นะครับสนับสนุนจากร้าน
iPay ครับผม
ขอบคุณพี่ฮิงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับโดยเราจิกรางวัลมาเพื่อจะมาแจกคนดูในไลฟ์
ใช่ฮะอย่าง
อยากให้ทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ได้รางวัลด้วย
อยู่กันให้จบไลฟ์นะ
แล้วดูคำถามเพราะผมก็ไม่รู้จะขึ้นคำถามตอนไหนเหมือนกัน
ใช่ฮะต้องดูดีๆนะเรียกได้ว่าเฝ้าไลฟ์กันนิดนึง
ใช่เปิดเสียงให้ดังเข้าไว้ผมจะไม่ใช้เฟดขึ้นจอเพราะผมจะพูดเลยเพราะนั้นคุณเปิดเสียงทิ้งไว้ได้
นะฮะ ไอ้ยา
ต่อให้คุณทำธุระส่วนตัวคุณเล่นเกมกินข้าวฟังเพลงอะไรอยู่คุณสามารถได้ยินผมว่าช่วงเวลาคำถามมาแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
คุณเตรียมตัวง้างได้เลย
อันนี้ง้างได้เลย
เพราะว่าเราจะไม่ทำเฟดภาพขึ้นมาเพราะว่าถ้าเฟดขึ้นมาคุณจะไม่เห็น แล้วคุณจะแบบพลาดจุดดีๆไป
อย่าได้พลาดเชียว
ต้องบอกตรงๆใช่
ครับผม
ว่ากราฟิกเราทำไม่ทัน
ครับผมก็เลยเอาเท่านี้ก่อน
<laughs> ใช
คนบ้าอะไรตั้งคำถามปุ๊บเอาทำกราฟิกเลย
่ แต่ผมคิดมาแล้วนี่คือเอื้อกับทุกคน
ครับผมแต่อย่างที่บอกตอนนี้น่าจะเป็นกลับมาเป็นตาของคุณเชนะคุณคีออสอย่างที่บอกว่าคุณคีออสเนี่ยตัวพาวเกียร์เนี่ยโดนไป190จากท่าของมิว
คีออส ครับผม โอ
นะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคุณโชชูเนี่ยติดเป็นเบิลจี้ทำให้
้ ครับ
damage จาก210เนี่ยลดลงเหลือ190
ลดไป20ด้วยความสามารถของ
ใช่ครับ
Turbo Energy
ใช่ฮะแต่ตอนนี้ก็ไปอย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับคุณคีออสนะครับตั้งพาวเกียร์ตัวหลังแล้วติด
ครับ
Energy น้ำแล้วก็ทิ้งจี้น้ำนะฮะเพื่อจั่วอีก2ใบ
ซึ่งความสามารถ V-Star ของพาวเกียร์นะครับสามารถดึงพลังงานจากหลุมนะครับเป็นพลังงานน้ำได้สูงสุดถึง3ใบแล้วตอนนี้ครับคุณเชนน่าจะเช็คแล้วฮะว่าจีน้ำมีพอไหมคุ้มไหมที่จะติดเพราะว่าถ้าติดปุ๊บนะเขาสามารถไปติดที่เรเดียนเกคงงานแล้วสามารถยิงตัวหลัง90 90 ได้จนถึง2ตัวเลยทีเดียว
พอฝากไว้90แบบนี้เนี่ยเกมกดดันจะตกมาที่คุณชูชูนะฮะเพราะว่าเกโคเซเนี่ยเลือดก็190เอง
ครับผม
มันจะเข้าระยะ100พอดีเลย
คือจริงๆต้องเล่าให้ทุกคนฟังอีกว่าสเตฟานไม่ได้มีภาษาเรื่องภาษานะฮะแต่สำเนียงเขาชอบเป็นแบบลูกครึ่งเขาเป็นลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่น
ธรรมดาฮะเพราะว่าพ่อนี่อยู่เกาหลี
แม่อยู่
ฮะแม่อยู่ญี่ปุ่นแล้วกันฮะมาไม่ทันโทษทีผมจะออกปลั๊กแต่ไปปลั๊กช่องไม่ทันนะโทษที ผมออกไม่ทันแต่จริงๆเนี่ยถ้าก่อนที่แม่ผมอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
ไม่เป็นไร ครับ
พ่อผมอยู่กรีซมาก่อน
ทำไมครับผม
แม่ผมล้วงกระเป๋าโทษทีพ่อผมกรีซนะฮะ
กรีซกระเป๋า
กรีซกระเป๋าครับผมเอาไวๆไปก่อนนะ
เป็นรอยเลยเป็นรอยเลย
เอาไวๆไปก่อนนะ
อีกสักครู่เดียวนะครับหลังจากจบคู่นี้นะครับคู่ต่อไปนะครับจะมีการพากย์โดยปรมาจารย์มากุโรโซลัส
โอ้แล้วก็มาประกบคู่กับสายสืบสายข่าวนะมิสเตอร์สนแลก
มิสเตอร์สโนแลก เป๊ะมากเป๊ะมากจริงๆสโนแลกตรงนี้ทำข่าวแน่นมาก ผมก็ติดตามนะไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าต้องพูดตรงเราให้แค่สคริปต์เขาเราไม่ให้เขาซ้อมเลย
<laughs> แล้วก็ต้องรอดูนะฮะเรียกได้ว่าคนที่มาภาคนี้มืออาชีพล้วนๆเลย
ใช่ครับผม
นะครับผม
ไม่ดีจริงเราไม่นำมาเพราะว่าเราต้องการมอบความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่าน
ครับผม เรามาเน้นๆอยู่แล้วนะแล้วก็ที่จริงอยู่ในทีมอยู่ใน turn ของคุณกีออนแล้วก็สั่งตีไปแล้วแล้วก็ฝาก damage ไว้ที่คุณชูชู
ที่สำคัญกด V Star แล้วนะฮะติดจี้ให้กับเพาเกียร์ตัวหลังรอไว้แล้ว2ลูกด้วย
นะ แล้วเรียกได้ว่าพอมีพาวเกียร์2ตัวแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามีตัวพร้อมตีแล้วนะ2 ตัว
ไม่ใช่ 2 เป็น3 เลยเพราะว่าเขากระจายจี้อีก1ใบที่ควรติดได้3ใบไปที่เพาเกียร์ตัวที่3เพาเกียร์เขาใช้แค่พลังงานน้ำแค่เพียงแค่2ลูกเท่านั้นก็สามารถโจมตีได้สูงสุดถึง200
เป็น 3 นะครับ
40
ครับแล้วต้องอย่างที่บอกว่าความน่ากลัวของมันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวปิดอย่างสตาร์มี่อีก
โอ้ยสตาร์มี่เนี่ย
นี่ผมซ่อนไพ่ตายไว้นะ อย่าให้ต้องใช้นะคุณโชชุ
ไว้ใต้ playmat
นะซ่อนไว้นะเห็นใส่เสื้อแขนยาวอย่างนี้ต้องระวังให้ดีผมดึงออกมาได้โทษที
<laughs> อีกคนนึงผู้กางเกงขาสั้นนะระวังให้ดีว่าผมลองแล้ว
แหมโทษทีนี่คีออสมายาจิตวะเนี่ย ล้วงมาจากไหนเนี่ย
เอาละครับและแน่นอนเลยครับว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าไม่มีผู้สนับสนุนใจดีครับอย่างปกป้องการ์ดที่คุณรักด้วย KMC Card Barrier Sleeve ครับ
ครับผมแล้วก็ MastersLab Clinic ATK นอกสถานีนึกถึงเราครับ
Nut Card ครับจำหน่ายการ์ดเกมที่ Mega Plaza ชั้น 5 ครับห้อง A513 ครับ
ครับแล้วคนสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะคุณแบงค์เคยาสกินะครับ FC ตัวจริงคุณ Minami Koike ครับผม
แก่ครั้งครับเป็นเคยากิ46นะฮะ
ลืมตัวเลขอีกแล้ว
พอดีสเตฟานเขาชอบใส่สละ
นะฮะแหมมาไว ใช่ฮะใส่สลับตลอดเลยนะครับ
ต้องขออภัยจริงๆเป็นแผนสเตฟานเขาอยากพูดผิดเพื่อจะให้ผมพูดอีกมันจะได้กลายเป็นพูด2ครั้ง <laughs> การตลาด
ซ้ำอีกทีอุ้ย นี่คุณแบงค์ต้องปลื้มจากเรา airtime ล้วนๆนะ
สุดยอดเลยครับผม
มาแล้วนะคุณโอโซนบอกภาคมันขนาดนี้ต้องแจกของแล้วนะรอเลยนะคุณโอโซเนะมีแน่นอนนะ
คู่นี้นะฮะคุณกฤษณะบอกว่าสมแล้วครับคู่นี้ครับเนื้อ 20% บันเทิง 80%
เรียกได้ว่าผ่านไป2 turn แล้วแม่งไม่พูดเฮียอะไรเลย
เนื้อนี่สีเขียวไหมฮะ
เนื้อ <laughs> ไม่ใช่ฮะอันนั้นคนละเนื้อ เนื้อไหนครับเนี่ย
เอาละครับผมแล้วคุณโชคครับใช้ความสามารถของเกโนเซครับสามารถจั่วการ์ดได้ตามจำนวนโปเกมอนจู่โจมฟิวชั่นที่อยู่บน bench รวมไปถึงในสนามของเราด้วยแล้วก็ลงโอโดริโดรินะครับ โอโดริโดริเนี่ยถ้าลงแล้วจะสามารถลด damage ได้สูงสุดลบ20หรือลบ30นะอาจารย์
น่าจะลด20นะ
ลด20
แต่ว่าลด20เพราะว่าโอโดริเนี่ยตั้งไว้มันก็เป็นเหมือน เกราะป้องกันประมาณหนึ่ง
ใช่มีไว้อุ่นใจค่ะ
นะครับ เรียกได้ว่าห้อยหลวงปู่เข็มเดินไปไหนก็ไม่ติดไฟ
ครับผม ใช่
นะครับ
ครับผมไฟทำอะไรเราไม่ได้ครับนอกจากเตะปลั๊ก
<laughs> โอ้โหดับไป2รอบแล้วยังไงอยู่ให้กำลังใจหรือเสียงหายบอกได้นะ
ครับผมอย่าเตะปลั๊กผมเลยนะครับสงสารด้วยนะครับโอเคเรากั้นโซนไว้จริงๆเราเชือกเราห้อยไว้มันก็เห็นชัดแหละแต่ผมมองมันผ่านมันก็ไม่เห็นว่าสีมันกลืน
กลืนกันนะคุณ
ต้องหาอะไรไปห้อยอย่างเช่นปากเราเป็นต้น
ใช่ฮะ โอ้ไม่ใช่ฮะอันนั้นคนร้อยนะ
<laughs> ปากห้อยอะไรขนาดนั้น
ตอนนี้อยู่ที่ turn ของคุณโชชุนะฮะแต่ว่าคุณจูไงจะใครละมาแล้วนะฮะ
ครับ ครับผมคุณจูฮะคุณจูพิมพ์ว่า
เขาบอกว่า yellow
โอ้ทีมเหลืองใช่
สีเหลือง
มะม่วง
ถ้า mango แหมถ้ามีด
<laughs> อีโต้
โอ้ ฟันสวยนะฮะไป
โอ้ตับนี้จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
ครับผมต้องไหนๆมาแล้วก็แวะกันซะหน่อย
ตับคลาสสิก
ครับผมไหนๆมาแล้วแวะซะหน่อยนะฮะ
สับปะรด
pineapple แหมคิดมุกไม่ออกออกตลกออกเก่งไปเลยนะฮะแหมมาไวจริงๆ
เอาละครับแล้วจังหวะนี้นะครับคุณโชคนะครับน่าจะเปลี่ยนเป็น training court แล้ว
ใช่ฮะแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะหาวิธี ถอยมิวนะครับแล้วก็ยังไม่เลือกที่จะทำ damage
ใช้อะไรเอ่ยใช้เชือกเหรอ ถอยพาวเกียร์ครับคุณคีออสถอยพาวเกียร์แล้วก็หยิบ เก็กโคงะเกโนเซกไม่ใช่เกโนเซก
<laughs> ไม่ใช่ครับเป็นเกโฮงะเรเดียนนะครับขึ้นมาชน
เก็กโคงะ เรเดียนแล้วก็ส่งมิว VMAX ขึ้นมา
โอ
มิวที่มีบาดแผลจากความรักนิดหน่อย
้ ใช่ครับบาทนิดๆนะบาทนิด
ไม่ลึกมากไม่ถึงกับตาย
ๆโอ้โหสุดท้ายเราคงไม่ตายนะฮะ
ครับผมและตอนนี้นักกีฬาหลายท่านก็เริ่มมีการมา report ผลแล้วนะครับเริ่มเห็นโฉมหน้าผู้ชนะหลายๆท่านในรอบที่1แล้วนะครับ
ทยอยลงมาแล้วนะ
และแน่นอนครับมีคุณจุนยีซ่อนอยู่แถวนี้ด้วยนะฮะคุณจุนยีเป็นแชมป์ที่ร้านเดอะสเตเดียม
อ๋อคุณจุนยีนี่คนโอ้คน
คุณจุนยีเขาเหงาอยู่เนี่ยอยู่นี่ฮะอยู่นี่ฮะ
เดินอยู่อ๋อนั่ง
คุณจุนยีเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาจากประเทศเกาหลีใต้
เกาหลีใต้นะคุณจุนยีเป็นคนเกาหลีใต้
เขาเป็นคนเกาหลีใต้ แล้วก็มาเล่นคุณจุนยีฟังไลฟ์เราอยู่ครับเพราะเขาได้ยินเราแซวนะฮะ
ยิ้มนะยิ้มนะยิ้มใหญ่นะคุณจุนยี
ครับผมคุณจุนยีน่าจะเหงานิดนึงเพราะว่ารอบแรกไม่ได้เล่นเพราะว่าเขาชนะบาย
<coughs> หนาวนิดนึง อ๋อชนะบายไปนะแหมมันวัดกันที่ดวงนี่แหละโทษที
ครับผมอ่ะกลับมาดูที่เกมกันต่อครับคุณคีออสฝั่งซ้ายมือครับ
เหมือนคุณยอดเนี่ยน่าจะโดนน็อกเกโคงาเรเดียนไปแล้วนะแล้วก็คุณโชชูเนี่ยหยิบหนึ่งไพ่
ได้แค่หนึ่งไพ่ งั้นแสดงว่าตอนนี้สำคัญเลยคือเรื่องของเวลา
ครับ
กติกายังเหมือนเดิมถ้าหมดเวลาเสมอแพ้คู่ทันที
ใช่อย่างที่บอกว่าตะกี้น้องหลายคนงงเอ๊ะพี่ทำไมมิวไม่สั่งตีเลยทำไมต้องถอยก่อนหนึ่งรอบอย่างที่บอกนะฮะว่ามิวเนี่ยพอใช้ท่าเกโนเซกเนี่ยมันใช้ได้แค่
ครับ
turn เดียวต้องถอยหนีก่อนนะฮะแล้วขึ้นมาอีกรอบเพื่อล้างสถานะโจมตีได้อีกหนึ่งครั้งครับ
ซึ่งเทคมันแจ้งอยู่แล้วว่าตี turn เว้น turn ถ้าเราตีไปแล้วจะไม่สามารถใช้ท่าโจมตีต่อไปได้เราจะต้องเคลียร์สถานะด้วยการกลับไปที่ bench ถึงจะขึ้นมาตีใหม่ได้
ครับผม โอ้ท่านต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย deck ของคุณโชชูเนี่ย ไม่เสถียรเท่าคุณคีออสหรือเปล่าฮะลุงโทษที นี่เป็นไงขิงกันก่อน
จริงๆคุณโชคค่อนข้างเสถียรนะฮะแต่ก็อาจจะลองดูว่า พาวเกียร์จะรับมือกับมิวได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่า
อ๋อครับผมต้องลองดูนะฮะ
เอาละครับน็อกเลยครับผมแล้วก็ มิวทู VMAX ครับโดนน็อกครับคุณคีออส take ไป3ไพ่นะครับเป็น2เหลือแค่2แล้ว
เหลือแค่2แล้วเอ้ยอันนี้ต่อให้ป่ะครับเนี่ยโทษที
เนี่ยเดี๋ยวเราตีทีเดียวนะพาวเกียร์ล่วง 1-2 จึ๊กๆเลย
อ๋อโทษทีฮะนี่คุณเล่นเดียวกันเนี่ยโอ้ผมดูยังไงก็มิว
เอาละครับเราใช้ Quick Ball นะครับทิ้งการ์ด1ใบนะครับทิ้งบัตร Battle VIP ครับสามารถหยิบโปเกมอนพื้นฐานได้1ตัวครับขึ้นมือครับ
เอาละฮะแล้วก็ต้องรอดูว่าคุณโชชูเนี่ยหรือว่าคุณโชคเนี่ยจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางคุณคีออสหรือทางคุณเชนเนี่ยตีอีกแค่ตัวเดียวไม่ว่าจะเป็นเกโนเซกหรือว่าจะเป็นมิวเนี่ยก็น่าจะพลิกชนะได้เลย
แต่ถ้าตีโอโดริโดริก็
ก็เหงาฮะ
ครับผม
อันนี้ผมก็ต้องไปคุยกับคุณคีออสด้วยทำอะไรอยู่
ต้องนับให้ดีเพราะว่าเอาจริงๆมันมีผลกับเรื่องของค่า damage ที่ลดจากโอโดริด้วย
อ๋อเพราะว่าต้องระวัง
เพราะว่าถ้าคำนวณพลาดเราเกิดตีไป damage ขาดไม่ตายเสีย turn ฟรี พาวเกียร์ตอนนี้ bench ฝั่งตัวเองก็ไม่เต็ม
ครับ
ฝั่งคุณโชคก็โดนหดเหลือแค่4ต้องนับให้ดีประมวลผลให้ทันตัวละ20 เท่านั้น
อ๋อวัดระยะให้ดีนะเพราะว่า
ใช่ครับ
พอเบนซ์มันไม่เต็มแล้วบวกกับโอโดริโดริเนี่ยบางทีพลาดกันหลายคนแล้วนะ
ผมพลาดบ่อย
พลาดบ่อยลืมนับ
พลาดผ้าเช็ดตัวไว้ตอนอาบน้ำเสร็จ
ใช่ฮะพยายามตากให้อย่าให้ชื้นนะจ๊ะเด็กๆอะไรครับเนี่ย
<laughs> อะไรครับเนี่ย บ้าไปแล้วนะ
แชทมาแล้วนะคุณอนาวินสวัสดีครับคุณอนาวิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดตามนะคุณอนาวินมันจะมีเฝ้าแชทนิดนึง
กดแชร์ได้เลยนะครับผมใคร ครับผมใครกดแชร์เราจะเห็นมันจะฟ้องขึ้นหน้าจอเราเลยว่ามีคนกดแชร์ให้จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง
ขอบคุณมาก ให้กำลังใจกันนิดนึงนะฮะ
นะครับ คุณจูไงบอกว่าเสียงหายนะครับเราอาจจะต้องไปกินสเต็ปซิล
ใช่ฮะบางทีแห้งไปนิดนึง
คุณกฤษณะบอกว่าสมแล้วครับคู่นี้เนื้อ 20% บันเทิง 80% นะครับช่วงนี้ถูกกฎหมายแล้ว
ครับผมคนละเนื้อฮะ
คุณโอโซนบอกว่าพากย์กันมันมากนะครับชมมาขนาดนี้ต้องแจกของแล้วครับหมายถึงแจกคนพากย์เหรอฮะ
เอาแบบ top load เนาะน้องๆจี้ของพี่
คุณปริญญาบอกว่ารักกันให้ดีๆนะอันนี้น่าจะคนอกหัก
อกหักมากเพราะว่าเราเล่นมุกนั้นไปไง
คุณจูพิมพ์ว่า1สงสัยเรียกโปรดิวเซอร์เรา
<laughs> เรียกใหญ่เลย
ครับผมโอเค
รอแป๊บนึงนะฮะตอนนี้ทางคุณโชคเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะน็อกตัวนี้เลยไหม
ซึ่งตอนนี้นะครับคุณโชคน่าจะได้เปรียบอยู่นะครับเพราะมีภัยเยอะ
โอ้โห
<laughs> ไม่รู้จะขิงยังไงวะ
พี่ขิงคนละเรื่องแล้วคุณโทษที
มีภัยเยอะกว่าทำได้เปล่า
ธรรมดาแล้วฮะเอ้ยโทษที
เอาละครับคุณเชนบอกว่าถ้าตานี้ผมน็อกเกโนเซกเนี่ยคือผมชนะแน่นอน นะครับและสถานการณ์ตอนนี้นะครับค่อนข้างตึงเครียดพอสมควรนะครับเพราะว่ามีผลกับ rate ด้วย ในกรณีถ้าเกิดว่า
อ๋อ
แมตช์แรกเราแพ้ rate มันจะร่วง แล้วเวลาเราเข้า top และคะแนนเกิดเท่ากันเนี่ยเราอาจติดอันดับที่17ก็ได้
มันเฉือนกันแบบเรทสุดท้ายจริงๆนะ
คะแนนเท่ากันแต่เรตติ้งไม่เท่ากันเพราะมันมีผลเกมแรกคือเกมสำคัญและแน่นอนว่าคุณจุนยีนะครับก็สบายไปแล้วได้1แต้ม
อ๋อ
รวมไปถึงคุณ NPZ
อันนั้นก็ได้อีกคนไปแล้ว
จริงๆมีคุณ NPZ ซ่อนอยู่ไม่รู้ยังหาตัวไม่เจอแต่เขาได้สิทธิ์บายเหมือนกัน
อ๋อ ครับผมส่วนคุณแก๊กหรือซุปเปอร์แก๊กที่เรารู้จักไม่รู้มาหรือเปล่านะ
มาครับเมื่อกี้เมื่อเช้าผมลากมาตอนเกือบเที่ยงเกือบไม่ทันนะฮะ
เอามา อ๋อเกือบไม่ทัน
โชคดีว่าคุณหนึ่ง Sit and Play ช่วยเปิดรอบให้
ครับผมโอ้เหมือนคุณโชคเลือกที่จะน็อก
เผาเกียร์
เผาเกียร์แต่ใช้เป็นท่าของมิวเล็กที่ตี damage แล้วก็กลับลงไป
หนี
นี่ฮะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าสิ่งที่ได้เปรียบของคุณคีออสคือเผาเกียร์เป็นโปเกมอน V Star
ครับ
เวลาโดนน็อกเอาท์จะเสียแค่2 prize เท่านั้น แต่คุณโชคเป็นปิกาจูพูดผิดเป็นมิว
<laughs> เป็นมิว
V Max เมื่อกี้หันไปเจอปิกาจูพอดี
<laughs> เอาซะหน่อย
<laughs> ตัวใหญ่ เด่นชัด
<laughs> ครับผม
มิว V Max เวลาโดนน็อกเอาท์เขาจะโดน take 3 prize นี่คือสถานการณ์ที่คุณโชคอาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยแต่ก็ไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะไรมาก
อ๋อ ครับผมแต่อย่างที่บอกมันก็ trade-off เนาะเพราะว่ามิวจริงๆเนี่ยมันติด
ใช่
2G แล้วตี110อ่ะ2 200 210 หรือว่า190 ได้เลย
เลือกได้
เลือกได้
แต่ด้วยความที่ ความต่างของ V Star V Max เนี่ยมันคือเรื่องของ Hit Point เพราะว่า Hit Point ของตัว V Star สูงสุดคือ280
แต่ถ้าเกิดเป็น VMAX
300 310 320 330เลยทีเดียว
อ๋อแล้วก็เลือกที่จะจบแล้วนะเหมือนทางคุณคีออนหรือสีเขียวเป็นฝ่ายชนะครับผม้
โอ ยก็ยินดีกับคุณโชคด้วยนะครับที่ออมือให้กับคุณคีออสวันนี้
ต่อให้ก่อนนะฮะไม่อยากให้เลทแรกสวย
ครับผมเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะเป็นคุณคิออสแหละ
ใช่ครับคีออนน่าจะชนะไปแล้ว
ที่ชนะ เพราะคุณโชคบอกว่าไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> มือมาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ
โอเคครับผมแน่นอนแล้วครับคุณคิออสนะครับ
ครับ
สมราคา top 4 2019 จริง ๆ
มาแล้วนะ คุณโอโทเนะบอกว่าปู่ฟูอยู่ไหนไหน
ปู่ฟุ standby อยู่หลังกล้องครับตอนนี้ standby แล้วนะครับไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวปู่ฟุมาเข้าเฟรมแน่นอนครับผม
เดี๋ยวเดินมาแน่นอนนะ
ผมเอาคุณ